สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่นานาและรายการ Geek Popcorn News กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีข่าวอะไรเด็ดๆบ้าง เชิญรับชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรก หนัง Power Ranger ที่ปล่อยใบปิดออกมายั่วน้ำลายแฟนๆ ซึ่งในใบปิดเหล่านี้เราจะเห็นเหล่าเรนเจอร์กับหุ่นยักษ์คู่ใจ นั่นแสดงว่าในภาพยนตร์จะต้องมีฉากหุ่นยักษ์ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอย่างแน่นอน Power Ranger มีกำหนดฉายเดือนมีนาคมปี 2017 แฟนๆขบวนการ 5 สีอดใจรออีกนิดนะคะ ข่าวต่อมาคือการเลื่อนฉายของหนัง Rings ซึ่งเป็นภาคที่ 3 ของหนัง The Ring คำสาปมรณะฉบับฮอลลีวูดที่ถูกเลื่อนฉายจากช่วงฮาโลวีนไปเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2017 ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการถ่ายซ่อมหรือเลื่อนเพราะสาเหตุอะไร เพราะหลังจากหนังได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาในเดือนสิงหาคม ก็ถูกแฟนๆบ่นถึงความไม่ต่อเนื่องของบทที่ย้ายเหตุการณ์ใน2ภาคแรกไปยังตัวละครใหม่นั่นเอง ข่าวต่อมาคือการปล่อยภาพใบปิดแรกของ John Wick Chapter 2 ที่สานต่อความมันกันด้วยมาดเท่ๆครึ้มๆของพระเอกเคียนูรีฟ จอห์นวิกจะกลับมาบู๊ระห่ำให้แฟนๆหายคิดถึงในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2017 ข่าวต่อมาคือการคัดเลือกนักแสดงมารับบท นาธาเนียล เอเซ็ก หรือมิสเตอร์ซินิสเตอร์ ผู้ร้ายในหนังปิดไตรภาคของวูล์ฟเวอรีน หนังมีกำหนดเข้าฉายช่วงเดือนมีนาคมปี 2017 และยังคงได้ผู้กำกับเจมส์แมนโกจาก The Wolverine มากำกับเช่นเดิม
Then one day I wandered into Chinatown
ข่าวต่อ มาคือตัวอย่างหนังกึ่งชีวประวัติของบ
and I discovered Kung Fu.
รูซลีเรื่อง Birth of the Dragon ที่
And that's how I met Bruce Lee.
จะโฟกัสไปที่ช่วงการประลองฝีมือของบรูซลีกับหว่อง
Did you come to offer me enlightenment?
แจ็คแมนซึ่งหลังจากได้ดูตัวอย่างไปก็พอจะเดาได้ว่าหนังจะเน้นตัวละครของหว่องแจ็คแมนมากกว่าบรูซลี และคำวิจารณ์ในรอบสื่อที่ฉายใน TFF 2016 ก็ออกมากลางๆ โดยหนังได้ฟิลิปอึ้งจากอึ้งทึ่งสู้มารับบทบรูซลี และเซียหยูจากล่าขุมทรัพย์ลึกใต้โลกมารับบทหว่องแจ็คแมน แฟนคลับบรูซลีในไทยก็รอฟังกันอีกทีนะคะ ว่าจะมีค่ายไหนซื้อหนังมาฉายในบ้านเราหรือเปล่า
What limits?
มาที่อีกข่าวหนึ่งค่ะ การขึ้นจอเงินของหนังสั้นสุดซึ้งเรื่องคาโก้ที่กล่าวถึงพ่อคนหนึ่งในโลกที่เชื้อซอมบี้ระบาดกับลูกสาวตัวน้อย เมื่อผู้เป็นพ่อมีเวลาเหลือเพียงแค่ 48 ชั่วโมง ก่อนที่เขาจะกลายร่างเป็นผีดิบกระหายเลือด 2 วันสุดท้ายของเขาจึงต้องหาวิธีให้ลูกสาวไปอยู่อย่างที่ที่ปลอดภัยให้ได้ หนังเรื่องนี้ได้นักแสดงยอดฝีมืออย่างมาร์ติน ฟรีแมน จากไตรภาค The Hobbit มารับบทคุณพ่อซอมบี้ และหนังมีกำหนดเข้าฉายในปี 2017 ใครที่ยังไม่เคยดูเวอร์ชั่นหนังสั้น พี่นานาลงลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดคลิปแล้วนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้ พี่นานามีเกมใหม่มาแนะนำ นั่นก็คือ The Bunker เกมแนว Point and Click ที่ใช้รูปแบบของภาพยนตร์มาดำเนินเรื่อง เกมนี้นอกจากจะมีระบบการเล่นที่น่าสนใจแล้ว เนื้อหาในเกมก็เข้มข้นลึกลับ จนแทบจะหยุดเล่นไม่ได้เลยทีเดียว โดยในเกมเราจะได้เล่นเป็นชายคนหนึ่งที่ชื่อจอห์นผู้ที่เกิดและอาศัยอยู่ในหลุมหลบภัยนิวเคลียร์ถึง 30 ปี แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ทำผิดกฎข้อห้าม จนพบว่าเรื่องราวทั้งหมดในโลกของเขานั้นเต็มไปด้วยปริศนาและอันตราย The Bunker วางจำหน่ายไปแล้วในวันที่ 20 กันยายน ใครที่กำลังมองหาเกมสนุกๆมาเล่นห้ามพลาดนะคะ
และวันนี้ก็หมดเวลาการรายงานข่าวของพี่นานาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ติชม เพื่อให้รายการ Geek Popcorn เป็นหนึ่งในใจคุณด้วยนะคะ
กดสิ กด sub สิ บางคนเรียกสับตะไคร้บางคนเรียก subscribe คือไม่ว่ามันจะเรียกยังไง คือมันมีไว้เพื่อกด กด กดสิ กดเข้าไป subscribe